สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพัช Channel นะคะ วันนี้พัชจะพามาเปิดถุง Happy Bag นะคะ ซึ่งจะมีขายเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ Happy Bag เนี่ยก็จะเป็นการซื้อสินค้าที่เราเนี่ยไม่รู้เลยค่ะว่าด้านในจะเป็นอะไร อาจจะเป็นถุงหรือเป็นกล่องก็ได้นะคะ โดยแต่ว่ามันจะแยกเนาะ จะเป็นพวกร้านเสื้อผ้า ร้านขายเครื่องสำอาง ร้านขนม สินค้าทั่วไปนะคะ หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์มือถือ กล้องคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่ แต่วันนี้นะคะ พัดจะพามาเปิด Happy Bag ของ Starbucks ค่ะ นี่นะคะ กล่องนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 เยนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นรอบตัวกล่องเนาะ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะคะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไร ของ Starbucks เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะซื้อได้ทุกคนนะคะ เราจะต้องเหมือน ลงทะเบียนเอาไว้ เหมือนลงทะเบียนเอาไว้ว่าฉันต้องการที่จะซื้อ ลงชื่อเอาไว้นั่นเอง แล้วเขาจะจับฉลากอีกทีนึง หรือวิธีการเนี่ยพัดก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเหมือนเขาแบบสุ่มอะค่ะ ว่าใครจะได้ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือพัดค่ะ เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวพัดจะไม่ดูนะคะ จะไปดูพร้อมเพื่อนๆเลยค่ะ <laughs> แทนแทนแทน อันนี้ค่ะ ผิดด้าน แทนแทนแทน อันนี้คือ แก้วน้ำนะคะ แก้ว Starbucks นะคะ ทานว้าว นี่เลย สวยอ่ะ หุย ลายนี้คือสวยนะคะ คือดีงามมาก ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีตาเทพี หุยคือดี ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระติกน้ำร้อนนะ น้ำร้อนน้ำเย็นเก็บได้นะคะ โห เจอชิ้นแรกก็คุ้มแล้วนะ เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ แทงแทงแทง อันนี้เป็นกาแฟสตาร์บัค ตัวนี้เป็นกาแฟนะคะ これねちょっとอันนี้เป็นตัวกาแฟนะคะ250 กรัมนะคะ โอเค ถือว่าคุ้มมากนะ 7,500 เยนเนี่ยก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ 2,300 2,400 ไทยเนี่ยแหละค่ะ ต่อไปแทนแทนแทน อันนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือบัตรให้เราไปรับกาแฟแบบนี้นะคะ ถุงแบบนี้ แต่ว่าเราสามารถเลือกรสได้ค่ะ เราจะชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ปริมาณ 250 กรัมนะคะ เย่ คือดีมากนะ คือนี้คือดีมากนะคะ คือเท่าถุงนี้เลยนะ ชิ้นต่อไปนะคะ แทงแทงแทง ちょっと待ってこれ何อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้นะคะเป็นตั๋วนะ เป็นคูปองให้เราไปรับกาแฟฟรีนะคะ มี 6 ใบนะคะ ภายในวันที่เริ่มตั้งแต่เดือนวันเดือน1นะ วันที่1นะ จนถึงวันที่ 27 เดือน 6 นะคะ เป็น ticket นะคะ ไปรับกาแฟฟรีได้ที่ Starbucks นะคะ เป็นแบบนี้นะいいじゃないか
1枚500円としてそれでも3000円ぐらいあるからな。
โอ้
うん。
แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใบหนึ่งเนี่ย ราคาต่อแก้วอยู่ที่ประมาณ 500 นะคะ 6 ใบก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 เยนนะคะ
じゃあ、わかる。
พูดผิดค่ะ แก้วหนึ่งเนี่ย เขาให้ราคาอยู่ที่ 610 เยนนะคะ คือไซส์ 610 เยนนะคะ คือแล้วแต่เราไปเลือกดื่มได้เลยโคเรโมเตกุกะ
いらないよ。なんで、
いらないこれ
普通、普通、
これあるから
書いてるだけだ。書いてるだけ。普通にクオカードと一緒。チケット。
อันนี้เป็นคูปองไปรับกาแฟฟรีนะคะ ไซส์ที่แก้วที่ 610 เยนนะ คิดดูว่า 6 ใบอะมูลค่าประมาณ 3,660 เยนนะคะ อี้อ่ะสุโกย อันนี้คือดีมากอีกแล้วนะคะ บอกแล้วนะมันไม่ได้ทุกคนนะคะ ถือว่าเราโชคดี ชิ้นต่อไปโดเรกานะโดเรกานะชัดจืจึงทัน <laughs> เอ๊ะ ได้แก้วค่ะ มันเป็นแก้วดื่มกาแฟนะคะ โอ้ย
だるま。
คาวาอี้ดารุมะ
パタさんみたい。
เป็นตัวดารุมะนะคะ ก็คือเป็นแก้วแบบนี้นะ แก้ว Starbucks นะคะ ด้านหน้าเป็นดารุมะนะคะ ของญี่ปุ่นนะ ด้านหลัง
じゃない。じゃない。
โดโคนี้
インド人。
อ๋อ ดารุมะของอินโดจีนนะ หน้าตาแบบนี้นะคะ
こインド人、こインド。こインディアじゃないか。
そしてด้านหลังเป็นเขียนว่า Starbucks 2020 นะคะ หูยน่ารักมากๆ อันนี้น่ารักมากๆวัตชิโนดะ อันนี้ของพัดนะคะ อันนี้ก็ของพัด อันนี้ของพัดหมดเลย
นะคะ อันนี้ก็ของพัด อันนี้ของพัดหมดเลย
วัตชิโนะเซมบุ นะคะ ต่อไปจะเป็นอะไรนะ แทนแทนแทนちょっと待ってこれ何เอ๊ะ อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองแกะเลย เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นผ้าห่ม นะคะ หรือเป็นหมอนนี่แหละ <laughs> มันคือหมอนนะคะ มันคือหมอน นี่นะ แล้วก็มันมีเหมือนเทปกาวตรงนี้ด้วยนะคะแบบนี้ เราจะ นอนแบบแบนๆก็ได้นะคะ หรืออยากจะนอนแบบว่าชันหัวสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็ติดเทปตรงนี้นะคะ แท่ง ออกมาแบบนี้ น่ารักมากเลย ก็มีลาย Starbucks อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ต่อไป น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ เอ๊ะ ยังไม่หรือเปล่า แทงทันทัน ว้าวได้แก้ว Starbucks อีกแล้ว <laughs> เป็นสีชมพู นะคะ ชมพูส้ม สีไข่นะคะ แล้วก็มี Starbucks ตรงนี้นะคะ โอ้ยคือดีมาก อันนี้อนันตโนดะ วัตชิโคจิ
それは私。
อันนี้แก้วสตาร์บัค
だってコーヒー飲む
อีกแล้ว โกโก้คอมบังโกโก้นม
やめて。
ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วทันทันทัน อันนี้เป็นกระเป๋า <laughs> วัตชิโนะดาว อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าผ้า ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้า Starbucks นะคะ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ มีถุงใส่ด้านหน้านะ มีถุงใส่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ด้านในก็คือโล่งๆแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรเลย นะ คเรโอ คือ ถือว่าคุ้มมากๆ 7,500 เยน แต่ว่าแบบ มูลค่าเนี่ย เป็นกระเป๋า Happy Bag ที่คุ้มค่ามากๆ ราคาแค่ 2,000 ประมาณ 2,300 บาทเท่านั้น แต่ว่าเราได้ของมาเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว Starbucks 2 แก้ว แล้วก็แก้วดื่มกาแฟนะคะ กาแฟถุงแบบนี้นะคะ 1 ถุง แล้วก็ให้ไปรับฟรีอีก 1 ถุงนะ แล้วก็หมอนนะคะ แล้วก็กระเป๋าผ้าแบบนี้ แล้วก็ยังมีคูปองไปดื่มกาแฟฟรีมูลค่า 6,010 เยน จำนวน 6 ใบนะคะ รวมแล้วประมาณ 3,600 เยนนะคะ แค่คูปองอันนี้ก็คุ้มค่าแล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 เยนเนาะ แต่มูลค่ารวมน่าจะเกินนะ สำหรับวันนี้พัดก็ฝากไว้เท่านี้แล้วมากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ